จือเฟย เวลาของฉันเหลือน้อย
ฉันจำเป็นต้องพูดสั้นๆในร่างกายของลั่วเฟิงมีหลายบุคลิก พวกเขาเป็นตัวอันตราย
เธอต้องไว้ใจเขาช่วยเขา
ไม่ต้องห่วงค่ะ ลั่วเฟิงเป็นเพื่อนฉัน ฉันขอรับรองด้วยเกียรติฉันจะทำเต็มที่
บุคลิกของลั่วเฟิง
สวัสดีค่ะ เรียกฉันว่าจื่อเฟยก็ได้ คุณชื่ออะไรคะ
คุณหมอหยาง ไม่ต้องเกรงใจหรอกเมื่อกี้มีคนแนะนำฉันให้เธอรู้จักแล้วเนี่ย
ดูจริตแล้ว คุณน่าจะเป็นบุคลิกพี่สาวของผู้กำกับติง ติงเศร้าหยิน
จู่ๆโผล่มาอีกคน เธอตกใจไหม ขอโทษด้วยนะ
ฉันกับลู่เวยยังคุยกันไม่จบ คุณพอที่จะให้เขาคุยกับฉันต่อได้ไหม
No
ถ้าฉันไม่อนุญาต ใครก็ห้ามออกมา ถ้าจะพูดอะไรก็พูดกับฉัน
ไม่มีอะไรค่ะ ฉันแค่อยากจะเข้าใจว่าบุคลิกระหว่างพวกคุณทำงานกันยังไง ใครเป็นคนควบคุมการเข้าออกของร่างกาย
ที่ฉันมาหาเธอ มีแค่เรื่องเดียว เหมือนกับที่ลั่วเวยพูด เธอต้องเชื่อใจน้องชายฉัน คนอื่นพูดอะไร เธอไม่ต้องสนใจ
เศร้าหยินผู้เฝ้าด่าน
ไม่ใช่เศร้าหยินเป็นพี่สาวของฉันลั่วเวยเป็นรุ่นพี่โรงเรียนตำรวจพวกเขาเป็นคนจริง
ฮัลโหล
วันนี้คุณเจอผู้กำกับติงไหม
เมื่อกี้กลับมาลาพักร้อน มีธุระเหรอ
ตั้งแต่ผู้กำกับติงเจอศพของพี่สาวเขาแล้วฉันได้บำบัดเขาไปหนึ่งครั้งวันนี้คุณเจอเขารู้สึกว่าอารมณ์เขาเป็นยังไง
ก็ไม่มีอะไรนะ แต่ผมรู้สึกว่ามีความรู้สึกแปลกๆนะ
เขาคงต้องการเวลายอมรับเรื่องของพี่สาวไม่ต้องห่วงฉันจะคุยกับเขาต่อ มีอะไรจะโทรหาคุณนะคะ
睁不开的求婚，天空那么混沌，可笑的身份，纠结的人生，残缺不全的灵魂。